มีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับเพราะว่าตอนนี้เลยนะครับสวเขาถแถลงแล้วก็ประกาศนะครับว่าจะฟ้องร้องคนที่มาลุมถล่มดาทอต่อว่าสวอย่างเสียหายนะครับแล้วก็มีการพูดถึงชื่อของทนายความเนี่ยสองคนนะครับที่จะถูกฟ้องร้องเป็นสองคนแรกเลยนะครับนั่นก็คือ,อ,อคุณเสรีสุวรรณพานนท์ใช้คำว่าวทนายความจุกกรูนะที่เรียกว่าจุกกรูจุกกรูก็ไม่รู้นะครับว่าหมายถึงใครแต่สังคมก็ ก็พอจะเดากันได้นะครับว่าคนที่ชอบพูดคำว่าจุกกรูจุกกรูเนี่ยมีใครอ,อะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้คนที่1คนที่2เนี่ยก็คือทนายที่อยู่บุรีรัมย์นะทนายที่อยู่บุรีรัมย์ซึ่งตอนนี้ก็มีบทบาทออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับสวบ,บอกว่าทนไม่ไหวละทนไม่ไหวอีกต่อไปละที่โดนกล่าวหาโดนโจมตีโดนทัวลงโดนทั้งครอบครัวโดนทั้งธุรกิจนะครับแล้วก็ประกาศสื่อสารไปยัง คนเช้าเดต่ะนะจะเรียกวันด้อมส้มหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับที่มีการไปปั่นป่วนนู่นนี่นั่นทําให้สอวอเนี่ยเสียหายเขาบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับนี่คือแอคชั่น ล่าสุดนะครับของกลุ่มสอวอซึ่งนำถแถลงโดยคุณสมชายสแสวงการแล้วก็คุณเสรีสุวรรณพานนท์ต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะดเดือดจะร้อนแรงแล้วก็จะลุกลามไปถึงประเด็นของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เพราะก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังให้อำนาจกับสอวอโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งการโหวตเลือกรอบแรกนั้นก็มีแค่เพียง13คนเท่านั้นนะครับที่ยกมือสนับสนุนให้กับพิธาเป็นนายกซึ่ง สถานการณ์ที่ปะทะกันอย่างรุนแรงถึงขนาดฟ้องร้องดำเนินคดีนู่นนี่นั่นกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะทําให้ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไปอยู่ที่จุดไหนอย่างไรเนี่ยต้องจับตามองกันต่อไปครับหลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ แน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพันธ์ผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ EC Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี1 0ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่าง นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ e ี s y n e ิว a s y ยุคนหรือว่า n o r m ม l ลยุคนนะครับโดยเฉพาะ n อร์ a ัยุคนกับอ a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390บบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว 5 9าขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี12ซองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ6 7 8เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ไงฮะ easy coffee นะ easy coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจ,จังๆไม่ได้ขายประเดียวประดาวไม่ได้กินประเดียวประดาเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ยคนหนุ่มอายุ30กว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้าหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิกาสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมบีต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ําหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ําหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง EC Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พลังก,กำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมอง บำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสําหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทํางานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1น,นะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนล้ไม่ให้อ้วนละอาเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําหรับ คนสมัยนี้มันต้องมีตัวช,ช่วยเพราะว่าโอ้โสหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝนพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับพงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอ้อันนี้ขึ้นชื่อลรือชาอยู่แล้วเห็ดลินเจอเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพามีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ําหนักเ่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงออยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง,างหมดแล้วนะครับนี่คือ ec coffee ปกตินะครับกล่องละ 590แต่ทําโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย3 9 0รกหนึ่งกล่องมี10ซองนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ normal ยุคน easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณ น่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปรักนะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคน,นี่นะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ e a s y Coffee ที่ออกแบบเอง กับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่นแหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก,ก็เห็นพอสมควรชังน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ พักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะแหลครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งแบบ ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก e a s y Coffee ่เชแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ e a s y c o f f e e นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจ,สนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอพระคุณครับ